สวัสดีค่ะ หากท่านไหนนะคะกำลังมองหาบ้านชั้นเดียวที่มีเนื้อที่กว้างนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ติดกับเลคในโครงการด้วยนะคะ วันนี้ค่ะโบพาทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่โซนอำเภอหางดง ซึ่งบ้านที่โบจะพาทุกท่านมารับชมนะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่ชั้นเดียวค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ การเดินทางจากสนามบินค่ะ ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ ใกล้กับห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าค่ะ ใกล้กับบิ๊กซีแมคโครนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ และหากผู้ปกครองท่านไหนนะคะกำลังมองหาบ้านที่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินะคะ ให้กับคุณลูกๆนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติสาธิตนานาชาตินะคะ โรงเรียนนานาชาติรานา ปัญญาเด่นค่ะ หรือจะเป็นโรงเรียนนะคะ สารศาสตร์นะคะ ก็เดินทางเพียงแค่ สิบ กว่านาทีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม และบ้านหลังนี้นะคะ เขามาพร้อมกับเนื้อที่ดิน สองร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวาเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ และเป็นบ้านสร้างใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำด้วยกัน และที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะติดกับเลคโครงการนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็จะได้รับบรรยากาศนะคะ ไม่ว่าจะเห็นน้ำนะคะ เห็นต้นไม้สีเขียวรายล้อมเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันและความสวยงามนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะ โบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ และโบก็พาทุกท่านนะคะ มาอยู่ทางด้านหน้าบ้านค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านวังตาล ข้อดีของหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่นะคะ ขนาดใหญ่เป็นพันไร่เลยค่ะ แล้วก็ถนนกว้าง แปด เมตร รถสวนกันได้สบาย ที่สำคัญนะคะ เขามีต้นไม้สูงใหญ่ให้ความร่มรื่นน่าอยู่ เวลาตอนเย็นนะคะ ผู้ปกครองนะคะ เขาก็จะพาเด็กๆนะคะ มาปั่นจักรยานรอบโครงการหรือท่านไหนนะคะ ที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ตอนเย็นก็พาน้องหมาน้องแมวนะคะ ออกมาเดินเล่นค่ะคุณผู้ชมและตัวบ้านนะคะ ก็จะปรับถมสูงเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ รั้วกำแพงของเขาก็สูงถึง สอง เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่นะคะ ปลูกสนามหญ้านะคะไว้ให้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้นะคะ เล็กๆ ตรงนี้เพิ่มเติมได้ค่ะ คุณผู้ชม ส่วนพื้นของโรงจอดรถนะคะ เราทำเป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ท่านไหนนะคะที่มีรถยนต์หลายคันค่ะ ก็เหมาะมากๆเลย ในโรงจอดรถนะคะ ในหลังคาเนี่ยจอดรถได้ สาม คัน ด้านนอกอีกได้เป็น สี่ คันรวมๆแล้วนะคะ เจ็ด คันได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวบ้านของเราค่ะ ก็ติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัตินะคะ ไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือว่าคนที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะได้รับความเย็นอยู่ตลอดนะคะ หลังคาของเขาค่ะ ก็จะติดตั้งฉนวนกันความร้อนค่ะ และบ้านของเรานะคะ ก็ก่อสร้างด้วยวัสดุอย่างดีเลยค่ะ เป็นผนังก่อสองชั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของอ่ากันในเรื่องของความร้อนนะคะ คุณผู้ชม ส่วนตัวของพื้นที่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถ ตรงโรงจอดรถค่ะ คุณผู้ชม เราก็ติดตั้งนะคะ ตัวของปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เราก็สามารถที่จะชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมแล้วด้านนี้กันค่ะ ก็จะมีตัวของ courtyard นะคะ เล็กๆนะคะ ก่อนทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ บ้านหลังนี้ฟังก์ชันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านก็กว้างเลยค่ะ มายังด้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวโบพามาชมในส่วนของสวนด้านหน้าบ้านกันก่อน ตอนนี้นะคะจัดให้แบบลงตัวมากๆเลยท่านไหนนะคะ ที่กังวลในเรื่องของที่ว่าการทำดูแลสวนนะคะ ก็หายห่วงค่ะ บ้านของเรานะคะ ก็จะลงต้นไม้ที่เราไม่ต้องใช้เวลาในการรดน้ำบ่อยๆนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้เราก็ปลูกสนามหญ้าไว้ให้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแผ่นทางเดินนะคะ เดินไปยังรอบบ้านได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาเดี๋ยวโบจะพาทุกท่านนะคะ มารับชมในส่วนของด้านในกัน ซึ่งทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ บ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับทั้งทุกเจเนอเรชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงาน หรือวัยสูงอายุนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะมากๆเลย ท่านก็จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็จะเป็นทางเข้าหลักนะคะ คุณผู้ชม บ้านของเราค่ะติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะสแกนนิ้วนะคะ หรือใช้เป็นรหัสผ่านก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราใช้เป็นของแบรนด์เยลค่ะ เดี๋ยวตามโบเข้ามาชมด้านในกันค่ะ เข้ามายังด้านในกันแล้วนะคะ ในตัวบ้านนะคะ ด้านในนะคะ โอโถงโปร่งนะคะ โล่งสบายตามากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม บ้านของเรานะคะ ก็ตกแต่งด้วยกระจกรอบทิศทาง เราจะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามายังในตัวบ้านอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้ที่โบเข้ามาพื้นที่แรกก็จะเป็นโซนของ living area นะคะ มุมตรงนี้ค่ะโบมองว่าเราสามารถวางเซตโซฟาขนาดใหญ่นะคะ รองรับได้ถึง ห้าถึงหก ท่านได้เลยค่ะ คุณผู้ชม พื้นในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นไวนิลนะคะ คุณผู้ชมดูแลรักษาง่ายแล้วก็ทนทานนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม และบ้านของเรานะคะ ติดตั้งวอลเปเปอร์ไว้ให้ทั้งหลังเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ด้านในนะคะก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ทุกห้องนะคะ อย่างโซนของ living area ตรงนี้นะคะ เราก็ติดตั้งตัวของเครื่องปรับอากาศนะคะ ตรงนี้เป็นของแบรนด์ Haier ค่ะ ระบบฝังสี่ทิศทางนะคะ ถัดมามุมด้านนี้ค่ะนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเป็น โซนชั้นวางทีวีนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ built in นะคะ ชั้นวางทีวี หรือจะเป็นตู้เก็บของหรือเก็บหนังสือ decoration shelf ตรงนี้ก็เหมาะเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้โบมองว่าเราก็ยังสามารถที่จะวางเซตโซฟาขนาดใหญ่ ตรงนี้เราอาจจะทำเป็นในโซนของ relax ดูทีวีพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ฟังก์ชันของด้านในบ้านนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำและทุกห้องนะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดมาค่ะ มุมด้านนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับเป็นโซนของ dining area ค่ะ คุณผู้ชม เราสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แปดถึงสิบ ท่านได้สบายๆเลยค่ะ และที่สำคัญตรงนี้ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้อีกหนึ่งตัวเป็นแบบแขวนนะคะ ของแบรนด์ Haier เช่นกันค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านนะคะ ที่ชื่นชอบในการทำอาหารนะคะ ครัวของบ้านหลังนี้นะคะ Amazing มากๆเลย น่าทำอาหารนะคะ มากๆค่ะ ตัวของ top หินของเขาค่ะ ก็เป็น top หินแกรนิตสีดำค่ะ คุณผู้ชม built-in ไว้ให้สวยงามเลยค่ะ โบชอบงาน built-in ของห้องครัวบ้านหลังนี้มากๆเลยค่ะ คือเขาจัดฟังก์ชันมาให้แบบครบครันเลยนะคะ มีพื้นที่ในการจัดของเครื่องใช้นะคะ ได้อย่างลงตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องล้างจาน ตรงนี้เป็นแบรนด์ Hafele เลยค่ะ ตัวของซิงค์ล้างจานนะคะ เราก็ใช้ของแบรนด์ Hafele เช่นกันนะคะ มีให้สองหลุมขนาดใหญ่เลย แล้วก็ห้องครัวนะคะ มีกระจกช่องแสงได้รับแสงธรรมชาติมายังตัวห้องครัวอย่างดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตัวของเคาน์เตอร์ครัวของเขาเนี่ยก็มาให้ขนาดใหญ่เลยนะคะ และด้านบนนี้ก็ built-in ไว้นะคะ ตัว shelf built-in เนี่ยก็ งานพรีเมียมมากๆเลย มาพร้อมกับของตัวเตาอบนะคะ มีให้เรียบร้อย ตัวของแก๊สไฟฟ้าเป็นแบบฝังนะคะ มีให้ถึงสี่หัวเลยค่ะ ด้านบนก็ติดตั้งตัว hood ดูดควันไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชันของตรงนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่สำหรับวางไมโครเวฟค่ะ และตรงนี้นะคะ เราก็ออกแบบมาสำหรับวางไซส์ตู้เย็นนะคะ ขนาดใหญ่ สอง ประตูได้อย่างสบายๆ ด้านบนก็ built-in ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาค่ะ มุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวไทย อันนี้จะเป็นห้องครัวเปิดทำสลัดทำเครื่องดื่มนะคะ ถ้าเราอยากจะผัด อาหารแรงๆนะคะทำกะเพรานะคะ นี่เลยเข้ามาอย่างด้านนี้กันอันนี้จะเป็นห้องครัวไทยนะคะ เป็นห้องครัวปิดพื้นที่ด้านหลังโบตรงนี้ก่อนเนาะตรงนี้นะคะก็มีพื้นที่รองรับสำหรับเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้านะคะ คุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์ครัวทำเป็นรูป L shape นะคะ มีซิงค์ล้างจานของแบรนด์ Hafele ไว้ให้หนึ่งหลุม ห้องครัวไทย เราก็ติดตั้งพัดลมไว้ให้นะคะ เพื่อระบายอากาศค่ะ กระจกช่องแสงนะคะ มีให้ครบครันได้รับแสงธรรมชาติอย่างดี ถัดมานะคะ เดี๋ยวโบพามาชมในส่วนของด้านข้างบ้าน แล้วก็เป็นฟังก์ชันของห้องพี่แม่บ้านนะคะ ท่านไหนค่ะที่นะคะที่มองหานะคะ มีห้องพี่แม่บ้านส่วนตัวให้พี่เขาได้อยู่อย่างสบายนะคะ บ้านของเราก็มีรองรับไว้ให้พี่เขาด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะวางเตียงเล็กๆได้ หรือท่านไหนที่ไม่ได้มีพี่แม่บ้านอยู่ประจำเราก็สามารถทำเป็นห้องเก็บของอีกได้เพิ่มเติมค่ะ และที่สำคัญเราก็มีตัวของห้องน้ำนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยมีตัวของ shower rain นะคะ ตัวของโถสุขภัณฑ์อ่างล้างมือมีให้ครบพร้อมเลยค่ะ ตัวของประตูก็เป็นประตูบานสไลด์นะคะ เดินจากห้องครัวไทยนะคะ มายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ คุณผู้ชมอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ก็เป็นจะเป็นแบบ powder room ค่ะ มีฟังก์ชันพื้นที่กว้างขวางเลย ตัวของอ่างล้างมือของเขาจะใช้ของแบรนด์นามนะคะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ค่ะ ใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของสีภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวดูแล้วสบายตามากเลย และฟังก์ชันห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็จะอยู่ติดกับโซนของห้องน้ำห้องรับแขกค่ะคุณผู้ชม ทุกห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้นะคะก็ออกแบบมาให้ลงตัวเลย เราสามารถที่จะวางเตียงนอนไซส์ห้าฟุตหกฟุตได้อย่างสบายเลย แล้วก็ห้องนอนของเรานะคะ ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบครันค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลย ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม ในโซนของอ่างล้างมือนะคะ เราใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะ โถสุขภัณฑ์เราก็ใช้ของแบรนด์คอตโต้ ตรงพื้นที่โซนเปียกนะคะ ก็จะมีตัวของกระจก temper นะคะ กั้นไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วบ้านของเรานะคะก็จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งหลังเลยนะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมค่ะ ตัวของตรงพื้นที่โซนอาบน้ำตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางเลย ท่านไหนนะคะที่แบบตัวใหญ่นะคะ <laughs> ก็ไม่แออัดเลยค่ะ ถัดมาค่ะมายังฝั่งด้านนี้กันนะคะ ก็จะเป็นอีกโซนสามห้องนอนนะคะ ห้องนอนถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องนอนกลางค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวของด้ามจับนะคะ ตรงเนี้ยเราก็ใช้เป็นของแบรนด์เยลค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์คุณภาพนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ พื้นที่ของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม คือห้องนอนห้องนี้นะคะ โซนที่โบยืนอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะทำเป็นโซน built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางเลย พื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นโทนเป็นพื้นแผ่นหยาบนะคะ โทนสีเทาค่ะ แล้วก็ตัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือเป็นของแบรนด์คอตโต้ โถสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้เช่นกันพื้นที่โซนเปียกนะคะ ก็มีกระจก temper กั้นไว้ให้ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางเครื่องใช้นะคะ แชมพูสบู่ค่ะคุณผู้ชม ถัดมาออกจากโซนห้องน้ำแล้วนะคะ มายังด้านนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับวางเตียงนอนค่ะ ตรงนี้วางเตียงนอนไซส์หกฟุตได้เลย ยังมีพื้นที่ข้างๆไว้ให้วางโต๊ะข้างเตียงได้อีกนะคะแล้วก็ห้องนอนห้องนี้เราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบแขวนนะคะ เป็นของแบรนด์ Haier เช่นกัน มุมด้านนี้นะคะก็จะมีตัวของหน้าต่างบานสไลด์นะคะ เราสามารถที่จะเปิดรับลมนะคะ แบบนี้ได้เลย บ้านของเรายังไม่ได้ติดตั้งมุ้งลวด หากท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะติดตั้งมุ้งลวดนะคะ เราก็สามารถติดตั้งมุ้งลวดจีบได้เลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้เราก็จะมีตัวของ ผ้าม่านกันแสงไว้ให้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ มีให้ทุกห้องนอนเลยนะคะ ออกจากห้องนอนนี้แล้วนะคะ มายังอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนไซส์เท่ากันนะคะ เผื่อท่านไหนนะคะ มีลูกๆหลายท่านนะคะ ห้องนอนนี้ก็เหมาะสำหรับคุณลูกๆเลยนะคะ โซนพื้นที่ตรงด้านนี้ค่ะ ก็เหมาะสำหรับที่จะวางตัวของโต๊ะเครื่องแป้ง หรือเป็นโซน built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ คุณผู้ชม และด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ ตัวของอ่างล้างมือและโถสุขภัณฑ์เราใช้ของแบรนด์คอตโต้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็ โซนเปียกนะคะ ก็จะมี shower rain hand shower ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาออกจากห้องน้ำแล้วนะคะ ก็มายังโซนของมุมพักผ่อนนะคะ ตรงนี้ก็วางเตียงหกฟุตได้ ขวาซ้ายยังมีพื้นที่วางโต๊ะข้างเตียงอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ห้องนี้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อย ด้านหลังโบก็จะมีหน้าต่างบานสไลด์นะคะ รับแสงรับลมได้ค่ะ เช่นกันค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็ติดตั้งมู่รี่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ กันแสงได้อย่างดีเลย ถัดมานะคะฝั่งตรงข้ามนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้อง Master Bedroom ค่ะ อันนี้ก็เป่ายิงฉุบกันนะคะ ว่าใครจะได้ห้องนี้ไป <laughs> ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะคะ พื้นที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซน walk-in closet ขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม บ้านของเรานะคะมีเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจไว้ให้คุณผู้ชมได้คัดสรรนะคะ ท่านไหนค่ะ อยากจะให้ทางโครงการนะคะออกแบบนะคะ ให้ครบ full function ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in หรือเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ เราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจแยกไว้ให้อีกต่างหากค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นตัว U ได้เลยนะคะ มุมด้านนี้ก็ยังมีโซน built-in ได้อีกต่างหากนะคะ อาจจะแบ่งฝั่งกันนะคะ อันนี้จะเป็นของโซนคุณผู้หญิง โซนนี้ก็ของคุณผู้ชายก็ได้ค่ะ แล้วก็ห้องนอน master ตรงนี้นะคะ มุมของตรงเนี้ยเรายังติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เวลาเราแต่งตัวนะคะ ร้อนๆก็จะได้แบบได้รับอากาศเย็นนะคะ ด้านหลังโบตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำค่ะกว้างมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำจะออกแบบมาเป็น his and her นะคะ มีอ่างล้างมืออยู่ให้ สอง โซนค่ะ แล้วก็อ่างอาบน้ำจะเป็นแบบ standing alone นะคะ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับทำสปาอยู่ที่บ้านนะคะ พักผ่อนแล้วถัดมาค่ะ เป็นโถสุขภัณฑ์ โถสุขภัณฑ์นะคะ ก็ใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะคุณผู้ชม พื้นที่โซนอาบน้ำนะคะ ก็ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวของกระจก temper กั้นไว้ให้ค่ะ เดินออกจากโซน walk-in closet นะคะ มายังโซนของพื้นที่ห้องนอนกันค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะโบก็มองว่าเราสามารถที่จะวางเตียงนอนนะคะ ด้านนี้ได้ซ้ายขวานะคะ วางโต๊ะข้างเตียงได้สบายๆเลยค่ะ มุมผนังด้านนี้สามารถที่จะ built in ทำเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ โซนของห้องนอนก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เช่นกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ห้อง master ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่เราสามารถจะเปิดออกไปยังโซนของสระว่ายน้ำได้ตื่นเช้ามานะคะ มานั่งทานกาแฟนะคะ อ่านหนังสือรับบรรยากาศนะคะ ด้านนอกบ้านค่ะ ถัดมาค่ะเรามารับชมบรรยากาศด้านนอกกันนะคะคุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับไว้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะวางเก้าอี้บาร์ได้ถึง สี่ ตัวเลยค่ะ ก็เหมาะนะคะ เผื่อว่าเราทำสังสรรค์นะคะบาร์บีคิวนะคะ ด้านนอกกับครอบครัวค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะแบบเชื่อมกับตัวของครัวในบ้านนะคะ เผื่อคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารคุณลูกๆก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่กว้างๆเลย คุณผู้ชมสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหาร outdoor ขนาดใหญ่ได้ ตรงนี้นะคะ ท่านไหนนะคะที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆ หรือญาติๆหรืออยากจะชวนเพื่อนๆมานะคะ โบมองว่าสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดแบบใหญ่นะคะ สิบ กว่าท่านได้เลย แล้วก็ด้านบนของเราก็ติดตั้งพัดลมไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สวนด้านข้างบ้านด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ของโซนสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ outdoor ตรงเนี้ยก็พื้นของเขาวัสดุก็จะเป็นพื้นทรายล้าง เราสามารถวางเตียงนอนอาบแดดตรงนี้นะคะ หรือจะเป็นตัวของโต๊ะกาแฟ outdoor ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาไว้รับลมชมวิวนะคะ ตัวของสระว่ายน้ำเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เลย ขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะคุณผู้ชม ยาวอยู่ที่ แปด เมตร ตรงนี้นะคะ บรรยากาศเนี่ยน่าที่จะแบบว่าทำบาร์บีคิวทำหมูกระทะกับครอบครัวได้เลยนะคะ หรือจะสังสรรค์ pool party กับเพื่อนๆก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนถัดมามุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับโซนล้างตัวนะคะ เราก็จะมีตัวของ shower ติดตั้งไว้ให้ ไอเดียออกแบบเก๋มากๆเลยค่ะ โบไม่ค่อยเห็นบ้านหลังไหนที่มีตัว shower นะคะแบบสไตล์นี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ outdoor แล้วก็มีตัวของสวนนะคะ สนามหญ้านะคะ เอาไว้เผื่อว่าเราอยากจะ สังสรรค์หรืออยากจะเล่นโยคะนะคะ รับบรรยากาศธรรมชาติค่ะ เราก็รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะโบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ เขามาพร้อมกับเนื้อที่ดินขนาดใหญ่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำด้วยกัน มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ และมีพื้นที่สวนที่สำคัญนะคะ ติดเลคในโครงการด้วยค่ะ เหลือหนึ่งแปลงสุดท้ายเท่านั้นเองนะคะ และทำเลที่ตั้งนะคะ ก็ใกล้กับสนามบินเพียงแค่ ยี่สิบ นาที ใกล้กับบิ๊กซี แมคโครนะคะ สิบ กว่านาที โรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งในโซนอำเภอหางดง อาทิเช่นโรงเรียนนานาชาติ รานา สาธิตนานาชาติค่ะ โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่นนะคะ คุณผู้ชม และบ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันบ้านมีถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และจอดรถได้นะคะ หกถึงเจ็ด คันเลยค่ะ หากท่านไหนค่ะสนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะคะ at sign kumuang ค่ะ และท่านไหนค่ะกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมนะคะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท kumuang property ดอท คอม สำหรับวันนี้โบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ